เวลา 19:22 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่น พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแล้วทรงทอดผ้าไตรทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกสำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารสวดบทนมัสการพระรัตนตรัยและบทติลัคนาทิคาถาโดยใช้ทำนองเลื่อนและทำนองสรพัญญะและวัดอนงคารามวรวิหารสวดบทพระวิภังค์และบทพระมหาปัตฐานโดยใช้ทำนองกะ
เวลา 8:58 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันแรกโดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์2คนมีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากบัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันวิทยาลัยนานาชาติคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอุทยานเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรมคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการคณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัลเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,302 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการที่บัณฑิตได้อุตสาหะพยายามเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาด้วยทุกคนต่างมุ่งหวังที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและกิจการงานพูดถึงความเจริญก้าวหน้าคนโดยมากมักนึกถึงความก้าวหน้ารุ่งเรืองในการสร้างตัวสร้างฐานะเช่นมีการงานที่มั่นคงมีเกียรติยศมีชื่อเสียงหรือมีทรัพย์มากแต่ยังมีความเจริญอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือความเจริญทางด้านจิตใจความเจริญดังกล่าวนี้หมายถึงความมีจิตใจที่สูงกล่าวคือมีความตระหนักรู้ผิดชอบชั่วดีและสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณธรรมเป็นผู้ที่มีความเจริญทางจิตใจ นับว่ามีปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญที่แท้จริงในชีวิตและกิจการงานตลอดจนความรุ่งเรืองก้าวหน้าของสังคมและชาติบ้านเมืองเพราะความประพฤติปฏิบัติทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องเสมอทำให้ชีวิตและกิจการงานไม่ดำเนินไปในทางที่ชั่วทั้งเสื่อมอาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงทั้งของตนเองและประเทศชาติจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายพิจารณาให้เข้าใจและพยายามฝึกฝนอบรมจิตใจให้ยิ่งดีขึ้นเจริญขึ้นจะได้สามารถปฏิบัติตนปฏิบัติงานให้บรรลุถึงความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนได้ดังประสงค์
เวลา 16:34 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมี10วัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสาเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งจะแต่งตั้งวัดละ1สำรับประกอบด้วยพระสงฆ์4รูปซึ่งจะสวดพระพุทธมนต์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆทั้งนี้เนื้อหาของพระอภิธรรมที่พระพิธีธรรมนำมาสวดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจตสิกรูปนิพพานเป็นคำสอนที่กล่าวถึงสัจธรรมความเป็นจริงให้ตระหนักถึงการเกิดและดับแห่งชีวิตเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น
ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกและยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
เวลา 10:48 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสวดประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานภัตตาหารเช้าและเพลกำหนด100วันหรือตามกำหนดไว้ทุกสำหรับการสวดพระอภิธรรมเป็นการนำเอาพระอภิธรรมในพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเพราะคำสอนในพระอภิธรรมนั้นล้วนเป็นคำสอนเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและจารีตประเพณีอีกส่วนหนึ่งโดยยึดตามแนวทางที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในคราวเสด็จไปเทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหลักปฏิบัติซึ่งถือกันว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปเชียนณกรุงไคโรสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ตามคำทูลเชิญของนายอับดุล ฟัตตาอัสซีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ พิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปเชียนนี้เป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นเนื่องจากเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และอารยธรรมอียิปต์โบราณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ EK 385 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 1:05 น.คืนวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 และจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ EK 384 กลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 12:05 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568
เวลา 6:30 น.วันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารพระพิธีธรรมเป็นชื่อตำแหน่งของพระสงฆ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชาคณะผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในพระอารามหลวงคัดเลือกพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในพระอารามนั้นทำการฝึกหัดสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์โดยใช้ทำนองที่ต่างไปจากทำนองสวดศพบุคคลชั้นสามัญซึ่งแต่ละพระอารามมีทำนองเป็นของตนเองในปัจจุบันการสวดพระอภิธรรมแบบหลวงมี4ทำนองคือทำนองกะทำนองเลื่อนหรือทำนองเคลื่อนทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ
เวลา 10:09 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรรวม 3,293 คนในปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถวายปริญญาบริหารดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาบริหารธุรกิจแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระอัจฉริยภาพรอบด้านโดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการธุรกิจแฟชั่นและเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยทรงกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ทางธุรกิจแฟชั่นของไทยให้เติบโตในระดับสากลโดยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทางด้านการผลิตการออกแบบการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ในพระองค์จนเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลกรวมถึงการบริหารส่งเสริมการใช้ผ้าไทยซึ่งสะท้อนแนวคิดแห่งผู้นำธุรกิจที่ทรงมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพระศึกษาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่นนอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาประยุกต์ศิลป์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะและการออกแบบทรงประดิษฐ์คิดค้นลายผ้าพระราชทานทรงอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไทยโดยทรงออกแบบลายผ้าแล้วพระราชทานให้ช่างทอผ้านำไปสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนทั้งยังเป็นการจุดประกายให้เยาวชนไทยหันมาสนใจและตระหนักในคุณค่างานศิลปะไทยยิ่งขึ้น
เวลา 13:29 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดฝั่งแดงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จผู้แทนพระองค์ประเคนเครื่องบริวารของหมู่บ้านจำนวน15แห่งในตำบลอุ่มเมาแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเงินร่วมสร้างอุโบสถวัดฝั่งแดงแด่พระอธิการวิชาอรุโนเจ้าอาวาสซึ่งทางวัดกำลังดำเนินการจัดสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อทดแทนหลังเดิมซึ่งชำรุดเสียหายตามกาลเวลา จากนั้นไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ ซึ่งทางวัดและชาวบ้านร่วมกันจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์สามเณรและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในอำเภอทวัดบุรี อุโบสถหลังใหม่จะก่อสร้างในลักษณะอุโบสถยกพื้นชั้นเดียว ขนาดเท่าอุโบสถหลังเดิม ซึ่งขณะนี้ได้ปรับถมดินยกพื้นที่เดิมให้สูงขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมโดยชาวบ้านในตำบลอุ่มเมาได้ร่วมกันจัดทำกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง มีกำหนดจะเริ่มลงเสาเข็มภายในปีนี้ เวลา 14:53 นาทีเดินทางไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดท่าสะแบงอำเภอเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เชิญไปทอดถวาย เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา วัดท่าสะแบงสร้างขึ้นเมื่อปี 2303 บริเวณป่าต้นตาลของชุมชน เดิมชื่อวัดตาล ต่อมาในปี 2405 ได้จัดตั้งเป็นวัดทางพระพุทธศาสนา พร้อมกับย้ายที่ตั้งมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนกลางหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านสะดวกต่อการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี 2481 และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดท่าสะแบง ภายในวัดมีเสนาสนะสำคัญอาทิ อุโบสถ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยพระขันติพิรมหลวงปู่ขันเป็นเจ้าอาวาสโอกาสนี้มอบของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระพุทธศาสนาจำนวน 120 คน ซึ่งขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างเสนาสนะสำคัญหลายอย่าง จากนั้นไปยังมณฑลพิธีสมโภชพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ประกอบพิธีสมโภชพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ซึ่งทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้น ลักษณะเป็นพระปางสายญาติเนื้อโลหะปิดทอง ความยาว 165 เซนติเมตร เพื่อสักการะบูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน ในการนี้จุดเทียนเงินเทียนทองและธูปที่โต๊ะบวงสรวง แล้วจุดธูปผางปากที่เครื่องบวงสรวงอธิษฐาน แล้วโปรยดอกไม้ที่โต๊ะบวงสรวง จากนั้นสุร่ายและเจิม พระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ต่อจากนั้นวางพวงมาลัยแล้วจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาสักการะ พระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ ปัจจุบันวัดท่าสะแบงกำลังดำเนินการก่อสร้างวิหารหลวงพ่อแสนคำภายในเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมวัตถุโบราณหายากซึ่งในอดีตชาวบ้านได้นำมาถวายวัดอาทิพระพุทธเก่าแก่และเครื่องภาชนะโบราณต่างๆรวมทั้งกำลังก่อสร้างวิหารเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์เมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ไปประดิษฐานในวิหารปัจจุบันมีพระครูสุทธิวโรภาสเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา15 รูป
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานประคองนามีเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4506 และนายอิบรอเฮงกาเจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ที่ 1 ตำบลมะรือโบตกที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณเส้นทางรถไฟบ้านมะรือโบตกหมู่ที่ 1 ตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา
วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่สำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระบรมมหาราชวังโดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวังมีคณะทูตานุทูตกงสุลกิติมศักดิ์และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศจาก 26 ประเทศและ 1 องค์การระหว่างประเทศไปถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิผู้แทน UNDP ประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตมาลดีฟประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยกงสุลกิติมศักดิ์ซูรินาเมประจำประเทศไทยกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทยและกงสุลกิติมศักดิ์จอร์เจียประจำประเทศไทยและที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนทยอยเดินทางไปถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดทั้งวันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนมาตลอดพระชนชีพเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีสำนักพระราชวังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ เช่นเจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานคร รวมถึงจิตอาสา 904 ร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ตั้งแต่จุดคัดกรองจุดพักคอย จนเข้ามาถวายสักการะในพระบรมมหาราชวัง ทำให้เกิดความรวดเร็วและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.